สวัสดีครับผมมี Isuzu All New D-Max คันนี้นะครับ ครบรอบ หกสิบ ปี Anniversary หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะครับ Final Style นะครับ สวยๆ แบบนี้เลยนะครับ ตัว หก ครบรอบ หกสิบ ปีนะครับ คันนี้สวยๆ พรีเมียมนะครับ ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าสวยๆ พรีเมียมแน่นอนนะครับนะฮะจัดให้เลยนะครับ ออปชั่นเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมพาไปดูกันนะฮะ นะครับไมล์น้อยๆเลยคันนี้นะครับนะฮะไฟหน้าเป็น แอล อี ดี Spotlight นะครับ Stealth พร้อมไฟตัดหมอกนะครับ สวยๆ Max Seat แบบนี้เลยพี่นะครับ มาพร้อมกับแม็กขอบ สิบหก สวยๆ เดิมๆนะครับ เห็นไหมนะฮะ อ่ามีที่พักเท้าให้พร้อมนะครับ สวยๆ เดิมๆเลยนะพรีเมียมนะครับ Smart Cab Highlander นะครับ โอ้โห เป็นไง ออปชั่นแน่นๆ แบบนี้นะครับ Z Edition นะครับ คุ้มๆ นะครับ ผมบอกเลยเลยว่าคุ้มแน่นอนพี่คันนี้ใครได้ไปนะครับ ใช้ยาวๆนะครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ บอกได้เลยว่านะครับ สุดยอดแน่นอนพี่คันนี้นะครับพรีเมียมนะครับ cab สวยๆ พร้อมนะครับ ไฟฟ้าทั้งคันนะครับ ตรวจสอบนะครับ ไม่ว่าจะรถยนต์ใจชิคนะฮะตรวจสอบให้นะครับ แน่นอนนะครับคันนี้คุ้มเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power ดี ดี ไอ นะครับ สวยๆ เดิมๆนะครับ Standard นะฮะ Turbo นะครับ เดิมๆน็อตเดิมๆนะพี่นะเม็ดอักเดิมๆพร้อมนะฮะจัดให้เลยนะครับ คุ้มๆแบบนี้เลย ภายในครับเป็น มีกุญแจ สอง ดอกด้วยพวงมาลัย multifunction นะครับโอ้โหเป็นไงนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมนะครับ คุ้มๆนะครับไมล์น้อยๆนะครับคันนี้นะครับ แจ่มๆนะครับ ดูหน้าจอพร้อมระบบปรับอากาศ manual นะครับ เกียร์ manual นะครับ เห็นไหมนะครับหก speed นะครับ โอ้โห เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า นะครับ พร้อมใช้เลยนะครับ แอร์แบ็กครบเลยนะคันนี้นะครับพรีเมียมแน่นอนนะครับ เห็นไหมนะครับ จัดจ้านนะครับ ทุกอย่างจัดจ้านนะพี่นะคันนี้นะครับ โอ้โห ถือว่าคุ้มนะครับ มาดูด้านหลังกันพี่นะครับ พร้อมกับผ้าปูพื้น โอ้โหออปชั่นแน่น ๆ แบบนี้เบาะผ้าไม่เก็บความร้อนนะครับ โอ้โห นิ่มๆนะครับ อุปกรณ์นะฮะทุกอย่างครบเลยนะพี่นะฟิล์มนะครับ ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ มาดูนี่ได้เลยนะฮะจัดให้ สำหรับคันนี้นะครับ ผมจัดให้เลยนะครับ เพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะครับ ผ่อนเบาๆเดือนละเจ็ดแบงค์เทากว่าตลอดสัญญาแน่นอนครับ คันนี้นะฮะฟรีดาวน์ให้นะครับ จัดให้เลยคุ้มๆเลยนะครับพรีเมียมนะครับ พี่ๆท่านใดที่สนใจคันนี้ก็สามารถทักมาสอบถามได้เลยนะครับ เอส ไอ เอส ซี ห้าห้าแปด นะครับรถบ้านสมชายนะครับ จัดให้คุ้มๆนะครับ พี่ๆนะครับได้รถสวยๆพร้อมใช้แน่นอนนะครับ เชื่อเหลือเกินว่าคันนี้สุดคุ้มแน่นอนนะครับนะฮะอย่าลืมนะพี่นะกดติดตามผมไว้ด้วยนะครับรถสวยตรงปกไม่จกตานะครับพี่นะนะครับรถบ้านสมชายนะครับ นะฮะพี่ๆท่านใดที่สามารถนะฮะอยากมาดูรถนะครับ มาดูรถเองได้ที่นี่เลยนะครับ ที่รถบ้านสมชายนะครับ สามารถสอบถามแอดมินได้เลยว่าอยู่ที่ไหนนะอะไรยังไงนะครับนะฮะชัดเจนนะครับ รถสวยนะครับเดิมๆแน่นอนนะครับ ตรงปกไม่จกตาต้องรถบ้านสมชายสิครับเจอกันใหม่ อี พี ต่อไปครับพี่สวัสดีครับ